แฟนฮะบอก
แม็กกี้ครับ
ไอ้พวกที่หน้าตาดีหน่อยนะเขาไปเป็นพระเอกได้นะ
เอาไง
อึ้งเล่นยิ่งเล่นนะ
ถ่ายวิดีโออะ
เออ
เรื่อง
มีความสุขได้เล่นกล้อง
พระเอกของบ้าน พระเอกของบ้าน
อ่ะสมัยที่กล้องเก่าๆสมัยที่กล้องเก่าๆเนี่ยถ่ายเขาจึงต้องเอาไป
ตกลงจะซื้อกล้องตัวนี้เหรอ
ทิ้งน้ำกันหมดเลย
รูปเหรอครับ
รูปมันเยอะไป
ตกลงจะซื้อกล้องตัวนี้กูขายต่อป่ะ
ฮะ
มึงจะซื้อกูขายต่อไหม
ไม่เอา
ก็สร้างความประทับใจให้กับรายการหลังคาเดียวกันเสมอ
เดี๋ยว เดี๋ยวเขาหาว่าเธอขโมย
มันจะซื้อ
อยากจะให้มิตรภาพแบบนี้นะคะระหว่าง
เปล่าเลยต้องบอกว่าไม่อยากให้ขายแล้วมันเยอะเกินเยอะจนต้องเอาไป
ระหว่างแฟนเพลงแล้วก็ระหว่างศิลปินเองเป็นมิตรภาพที่ดีแบบนี้ตลอดไป
ลอยน้ำแล้ว
ก็ขอบคุณนะครับที่ ทำให้การกลับมาของเราครั้งนี้มีกำลังใจเต็มเปี่ยมอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็เราก็มีความสุขมากขอบคุณ
ไปดูคนนั้นนวดเสร็จยังไง
เสร็จแล้ว
มากๆครับ
เอาแล้วไปรับเขาเหรอ
ขอบคุณที่ยังเป็นกำลังใจให้น้องเสมอ
ไปรับเขาแล้วมากินข้าวเช้าวันแล้วเขาก็กลับ
ได้ยินว่า ยังไปเยี่ยมไม่ขาดเลย
ต้องไปบอกเจ้าวันไว้ก่อนมั้งว่านี่จะ
ก็ ดีใจครับที่ทุกคนยังเหมือนเดิม
บ่ายแล้วนะเดี๋ยวไม่มีเพื่อน
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเกิดเขาไม่ยอมกินตรงนี้เขากินเดี๋ยวเขาเปลี่ยนใจช่างเขา
เออ
เรื่องเขา นั่งก่อนเดี๋ยวเขาเปลี่ยนใจเขากินนั่นตอนนั่งก่อน เวทีนี้มันก็ถึงนั่น